มหาวิทยาลัยนนทรีเกมกันบ้างนะครับ ล่าสุดครับทีมเซปักตะกร้อของมกรุงเทพธนบุรีก็คว้าเหรียญทองที่ 3 ส่วนศรีปทุมเสียแชมป์กอล์ฟกีฬามหาวิทยาลัยแล้ว ติดตามจากคุณนิติพันธ์สมบุตรครับ
อุปสรรคมากมายเพียงใดก้าวไปเพื่อประพีแม้ลำบากและห่างไกลทุกคนที่นี่นั้นมีเป้าหมายที่เดียวกันเข้ามาเพื่อชิงชัย
กีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 49 ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ในวันนี้ชิงชัย 49 เหรียญทอง ไปเริ่มกันที่เซปักตะกร้อคู่หญิง รอบชิงชนะเลิศ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีในเสื้อน้ำเงิน ส่งผู้เล่นชุดแชมป์ครั้งที่แล้ว อรไทยสุประมาตัวธรรม และประภานิน ศรีหานอกตัวชง ลงป้องกันแชมป์เจอกับมาริกาบุญทศทีมชาติไทยชุดเหรียญทองเอเชียนเกมส์หางโจวและทิติมาเหยียดกระโทกจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงเซตแรกกรุงเทพธนบุรีเบียดเอาชนะไปอย่างสนุก 21-19 คะแนน แต่ว่าในเซตที่ 2 รามคำแหงคืนฟอร์ม อาศัยการขึ้นทำของมาริกา เอาชนะไปในเซตนี้ 21-16 ตีเสมอ 1-1 ต้องตัดสินในเซตที่ 3 ปรากฏว่ากรุงเทพธนบุรีเฉือนชนะไป 22-20 ป้องกันแชมป์ได้อย่างสนุกตื่นเต้น และเป็นเหรียญทองที่ 3 กีฬาเซปักตะกร้อของกรุงเทพธนบุรีด้วย มาต่อที่กอล์ฟวันสุดท้ายที่สนาม Dynasty Golf Club บางเลน ชิง 4 เหรียญทอง ประเภททีมหญิง มหาวิทยาลัยศรีปทุมแชมป์เก่า ประกอบด้วยทัศนีกำแพงนิน อารยาสิงห์ฉลาด และปริญญาพรรุ่งระวี ช่วยกันทำคะแนนรวม 2 วัน 19 โอเวอร์พาร์เท่ากับมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญต้องดวลเพลย์ออฟตัดสินแชมป์และก็เป็นสวิงสาวเอแบกเป็นฝ่ายเอาชนะคว้าเหรียญทองในประเภททีมหญิง ส่วนศรีปทุมได้เหรียญเงิน สำหรับคะแนนรวมบุคคลหญิงเหรียญทองเป็นของภูสิตาผู้ระหงจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญสกอร์รวม 2 วัน 4 โอเวอร์พาร์ทิ้งห่างรองแชมป์ 6 สโตรกคว้าเหรียญทองที่ 2 ของตัวเองในนนทรีเกมส์ ทางด้านประเภทชาย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติกวาดเหรียญทองไปทั้งบุคคลและทีม โดยพิษณุสิริเมคาทำได้ 3 อันเดอร์พาร์ได้แชมป์บุคคล ส่วนทีมชายพิษณุประสานงานกับนารานัท ตั้งจิตปรีดานนท์ณัฐพลชอบธรรม และธนาวัฒน์3 งามน้อยทำได้ 5 อันเดอร์พาร์คว้าเพิ่มอีก 1 เหรียญทองให้กับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีเลยครับ เพราะว่า พยายามจะไม่ซีเรียสกับลำดับที่เมื่อวานนะครับ ผลการแข่งขันเมื่อวานก็กลับไปได้พักผ่อนเต็มที่ แล้วก็มีความมั่นใจตอนซ้อมได้ แล้วก็มาทำผลงานให้ดีทำผลงานได้ดีในวันนี้ครับผม ก็ผลงานของทีมนะครับ ก็ถือว่าเป็นระดับ ใช้ได้เลยครับ ดีมากเลยครับผม ก็เป็นตามอย่างที่พวกเราได้ซ้อมด้วยกันในวันซ้อม ก็ดูแล้วน้องๆทุกคนก็ไม่ได้เล่นผิดพลาดหรือว่ามีข้อบกพร่องอะไรครับทำกันเต็มที่อยู่แล้วครับ
ทางด้านผู้ฝึกสอนกอล์ฟจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยภูมิใจผลงานของนักกอล์ฟทั้ง 4 รายที่ใช้เวลาพัฒนามา 5 ปีจนสามารถประสบความสำเร็จในวันนี้ได้
ครับก็ผลงานเป็นที่น่าชื่นชมอย่างมากเลยนะครับ ก็เกินความคาดหวังไปเยอะนะครับ ก็ ตอนแรกเนี่ยเราก็คิดไว้แล้วว่าเหรียญทองเนี่ยน่าจะเป็นของธนวัฒน์นะครับ แต่กลับไปกลับมาก็กลายมาเป็นของพี่ใหญ่อย่าง พิษณุครับ ก็ถือว่าทุกคนช่วยทีมกันทั้ง3วันได้อย่างทั้ง2วันได้อย่างเต็มที่ครับ ครับก็ สำหรับชุดทีมกอล์ฟนะครับ ชุดนี้เนี่ยนะครับเราเริ่มทำกันมานานแล้วนะครับ ตลอด 5 ปีนะครับทำมา 5 ปีกว่าจะออกผลมาแบบนี้นี่ก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยนะครับ ก็จากทางมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเองนะครับ แล้วก็จากทาง วิทยาเขตเองนะครับผม
ทางด้านดร.โสภิต ภาโนมัยรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุมเจ้าของแชมป์กีฬากอล์ฟปัญญาชน 5 สมัยติดกล่าวถึงผลงานของทีมกอล์ฟชายและหญิงในปีนี้ที่ได้ 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงว่าภาคภูมิใจนักกีฬาสายเลือดใหม่ทำหน้าที่ได้อย่างสมศักดิ์ศรีแล้ว
ครับสำหรับการแข่งขัน ครั้งนี้นะครับต้องยอมรับว่า นักกีฬาของเราเนี่ย หลายคนนะครับที่เป็นนักกีฬาใหม่ที่เคยลงเล่นกีฬามหาลัยแห่งประเทศไทยนี่เป็นครั้งแรก นะครับคือ 90% ดังนั้นนะครับในการที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ ซึ่งมีความเข้มข้นมากในการแข่งขันกีฬากอล์ฟมหาลัยศรีปทุมนี้โดยเฉพาะ หลายๆสถาบันก็ถูกพัฒนาเป็นอย่างดีแล้วก็พยายามดึงตัวนะครับที่ดีๆเด่นๆที่จะเทิร์นโปรขึ้นมาเข้ามาศึกษาต่อสำหรับมหาลัยศรีปทุมวันนี้นะครับผมคิดว่าในส่วนตัวนะครับผมภูมิใจในความเป็นนักกีฬาของผมไม่ว่าจะเป็นทีมหญิงทีมชายนะครับก็อาจจะทำไม่ได้ ถึงเป้าหมายสูงสุดแต่ได้เป็นรองผมถือว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วแม้ว่า บางครั้งอาจจะคิดว่า มันไม่น่าพลาดนะครับแต่ว่านั่นคือประสบการณ์ชีวิตของเขาที่เขาจะก้าวต่อไปสู่ระดับสากลระดับอาชีพต่อไปผมว่าครั้งนี้จะเป็นบันไดที่ดีสำหรับเขาแล้วก็เตรียมตัวที่จะป้องกันแชมป์ นะอีกสมัยหนึ่งที่จะมีขึ้นที่มหาลัย ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตแล้วก็รายการอื่นที่เราเตรียมตัวที่จะเข้าร่วมกันแข่งขันไม่ว่าจะเป็นช้างไม่ว่าจะเป็นของสิงห์ไม่ว่าจะเป็นอุดมศึกษากอล์ฟอุดมศึกษาก็ตามผมเชื่อว่าสายเลือดใหม่นะครับที่ผลัดไปในวันนี้จะเปลี่ยนก้าวไปสู่ความสำเร็จต่อไปอย่างแน่นอนนะครับก็ขอให้กำลังใจนักกีฬา จากมหาลัยศรีปทุมทุกคนครับขอบคุณครับ
ปิดท้ายที่บาสเกตบอลหญิงรอบแรกสาย A แชมป์เก่า 6 สมัยซ้อน มหาวิทยาลัยศรีปทุม ลงสนามนัดที่ 3 พบกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น ผลเป็นไปตามคาดศรีปทุมเหนือกว่ามาก เอาชนะไปขาดลอย 94-29 คะแนนกำชัย 3 เกมรวดเข้ารอบแน่นอนแล้ว สกลการบุตรถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุตรรายงานจากจังหวัดนครปฐมครับ
ส่วนที่เหรียญรางวัลนะครับในการแข่งขันนนทรีเกมตอนนี้นำอยู่นี้เป็นมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับก็นำอยู่ที่ 84 เหรียญทอง 17 เหรียญเงิน 14 เหรียญทองแดง อันดับ 2 เป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับ 27 เหรียญทอง 30 เหรียญเงินและ 36 เหรียญทองแดงครับอันดับ 3 เป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ 26 เหรียญทอง 31 เหรียญเงินและ 32 เหรียญทองแดงอันดับ 4 เป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ 12 เหรียญทอง 27 เหรียญเงินและ 24 เหรียญทองแดง อันดับ 5 เป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ก็มีอยู่ 9 เหรียญทอง 7 เหรียญเงินและ 11 เหรียญทองแดงครับ